สวัสดีค่ะ เจอกัน EP 3 นะคะ EP 3 แล้วนะคะ รำสีนวลค่ะ ออกเพลงเร็วลา เป็นยังไงบ้างคะ EP 1 EP 2 ท่อนที่ 1 ท่อนที่ 2 จำเนื้อเพลงได้หรือยัง จำท่าได้หรือยังคะ ต้องจำให้ได้เนาะ เพราะว่าการเรียนนาฏศิลป์เนี่ยมันเป็นการฝึกปฏิบัติ ต้องอาศัยการฝึกฝน ทำบ่อยๆ ทำจนชิน อันดับแรกเลยครูแนะนำให้ไปดูเนื้อเพลงก่อนนะคะ ดูเนื้อเพลง เราจำเนื้อเพลงได้ เราก็มาต่อท่ากับครู พอจำท่าได้ต่อท่าแล้วนะคะจำท่าได้ นักเรียนก็ค่อยๆฝึกฝนบ่อยๆ แล้วเรื่องลีลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เมื่อเกิดความชำนาญแล้วมันจะ เกิด ลีลาเกิดทักษะเขาเรียกว่าทักษะขึ้นเอง มันจะพัฒนาขึ้นเองนะคะอันดับแรกเลยต้องจำให้ได้ก่อนจำท่าให้ได้ก่อนนะคะ ดีมากเลยช่วงนี้นะคะปิดเทอม ผู้ปกครองลองให้ลูกหลานมาเรียนนะคะเรียนรำช่วยฝึกหลายอย่างเลยนะคะสติปัญญาเรื่องความจำนะคะการฟังเพลงนะคะช่วยได้เยอะเลยห่างหายจากสมาร์ทโฟนต่างๆเอาเวลาว่างนะคะวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะฝึกได้ออกกำลังกายด้วยนะสุขภาพดีด้วยนะคะนอกจากสติปัญญาแล้วนะคะ ได้หลายด้านเลยเพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะช่องครูติ๊กสอนรำนะคะวันนี้ EP 3 เราจะมาต่อท่าเพลงเร็วลามี EP 2 เมื่อกี้ครูทวนท่าของท่อนที่ 1 ใช่ไหมคะแล้วครูก็ข้ามเนื้อเพลงไปใจร้อนมากเลยนี่แหละนะคะขอโทษด้วยนะคะครูขอโทษด้วยมา EP 3 นี้นะคะ เราจะทวนตั้งแต่ท่อน 1 เลยนะท่อน 2 ท่อน 3 นะคะมาทวนท่ากันนะคะท่อนที่ 3 นี่คือจะจบแล้วเห็นไหมคะสั้นนิดเดียวเองฝึกทุกวันก็จำได้เริ่มเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเริ่มเลยตั้งแต่ท่อนที่ 1 เลยนะคะตั้งแต่ท่าออกเลยเนาะ พอเราออกด้วย สอดสร้อยมาลามาแล้วถอนเท้าขวาปลาเท้าซ้าย นะคะ ย่อยืดใช่ไหมคะ เปลี่ยนมือก่อนเปลี่ยนมือก่อนนะคะเอาให้ครบตาม กระบวนการไปก่อน หมดมือไหนคะหมดมือขวาใช่ไหมคะย่ำเท้าต่อเลยนะปลายก้าวสัก เท้าขวาไปข้างหน้า หมด ลากเท้าซ้ายมาปลา ตอนปลาย่อแล้วยืดพร้อมกับปลายมือก้าว ซ้ายไปข้างหน้าแล้วย่อลงนะคะ ย่อลงสีนวล จีบปล่อยชวนชื่น ดึงจีบเข้ามาจมูกชื่น ปล่อยมือแตะที่แก้ม ตามจังหวะเอื้อน สีนวลชวนชื่นเมื่อยามเช้านี่ไงที่ครูลืม เมื่อยามเช้าก้าวซ้ายชี้ไปข้างหน้าเมื่อยามเช้า รักเจ้าสาว รักเจ้าสาวถ้ารัก สีนวลก้าวซ้ายจีบซ้ายอยู่ที่อกสีนวล อันนี้สะดุ้งตัวขึ้นใช่ไหมคะ สะดุ้งขึ้น ตามจังหวะเลยค่ะประมาณ4ครั้งเดี๋ยวเรารอฟังเพลงอีกทีนะคะ หวนคิดถึงก้าวซ้ายไปข้างหน้า หมุนตัวประกบมือที่อก มาค่ะมาหน้านี้ถ้ารักเพลงแรกแต่ถ้ารับท่อนแรก ผาลาเพียงไหล ค่ะ ขึ้น สะดุ้งตัวขึ้น วางลง ไป ช้าๆเนาะครูเร็วเกินไปหรือเปล่าคะคอมเมนต์ได้เลยนะ ไปค่ะ กลับ มาที่หน้า เวที หมดด้วยท่าผา ลา นะคะท่อนที่2ก้าวแม้นไม่แล ย่อลง เห็นเจ้า ที่ใช้โพกด้านขวา ลัดคอ เฝ้าคะนึงก้าวขวา กระทุ้งเท้าซ้าย ก้าวซ้ายอยากให้ถึง มือเลื่อนขึ้นมาชนกัน ประกบกัน วันที่ก้าวขวาไปข้างหน้า เดินก็ได้นะคะถ้าเวทีกว้างหรือเราจะขยับขา ค่อยๆเลื่อนขาก็ได้ วันที่แต่ว่านิ้วปลายนิ้วต้องกระดกไปเรื่อยๆรำสีนวล กระทุ้งซ้ายรำสีนวลจีบยาว ขึ้น ไปอีกหน้าหนึ่ง หมดด้วยจีบยาว วางส้นท้ายแต่วางส้นเท้า ไป ขึ้น อันนี้หมดที่ไหนคะ หมดที่หน้า เวที ด้านหน้านะคะ